อยากรู้ว่าสนามหญ้าหน้าหนาวเขาดูแลกันอย่างไร ถ้าอยากรู้ ตามมาดูคลิปนี้ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ อยู่ในช่วงของเดือนปลายเดือนธันวา ต้นเดือนมกราแล้วนะครับ เพื่อนๆ อากาศมันก็จะค่อนข้างที่จะเย็นในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ เพื่อนๆ คือ จะสังเกตได้ว่าตอนเช้าๆนะครับ อุณหภูมิช่วงเช้ามันก็จะเย็นนะครับ อุณหภูมิจะต่ำพอเข้าสู่ช่วงกลางวันนะครับ อากาศมันจะร้อนจัดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ากว่าที่เราจะ เจอแสงนะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วง7 โมงเช้าพอตกตอนเย็นมานะครับ6 โมงเย็นนะครับ เพื่อนๆ แสงมันก็จะหายไปแล้วนะครับ มันก็จะมีผลกับการเจริญเติบโตของหญ้าได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆครับ สิ่งแรกที่เห็นนะครับ เพื่อนๆ คืออุณหภูมิเย็นในช่วงเช้านะครับ มันจะทำให้กิจกรรมภายในเซลล์ของหญ้านะครับ มันทำงานได้ช้าลง เพราะว่า ในเซลล์ของหญ้านะครับ มันก็จะมี กระบวนการ ใช้พลังงาน การหายใจ การสังเคราะห์แสงต่างๆ การสร้างโปรตีนขึ้นมานะครับ โปรตีนพวกนี้จริงๆก็คือเอนไซม์นะครับ เอนไซม์มันก็จะไปสัมพันธ์กับกระบวนการสังเคราะห์แสงของหญ้านะครับ ถ้ากิจกรรมของหญ้ามันทำได้ช้าลงนะครับ มันก็จะทำให้หญ้าโตช้าได้นะครับ เพื่อนๆครับ ต่อมาก็คือเรื่องของแสงนะครับ ช่วงฤดูหนาวแสงที่ส่องลงมาหาหญ้ามันสั้นลงนะครับ มันก็จะมีผลกับการเจริญเติบโตของหญ้าคือทำให้ช่วงในการสังเคราะห์แสงของหญ้าต่อวันนะครับ มันก็จะสั้นลงนะครับ เพื่อนๆครับ พอหญ้าไม่แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆสิ่งที่ตามมาก็คือโรคจะโจมตีได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะ โรคตัวแรกคือโรค fairy ring นะครับ มันจะเกิดจากชั้นเศษหญ้าที่หมักหมมไว้นานนะครับ เกิดการย่อยสลาย มันจะมีพวก ไนโตรเจน พวกคาร์บอนอยู่นะครับ มันก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นวงนะครับ แล้วก็จะมีการสร้าง fruiting body ขึ้นมานะครับ เป็นดอกเห็ดนะครับ โรคต่อมานะครับก็จะเป็นโรค Curvularia นะครับ คือโรคกาบใบแห้ง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะ ระบาดในกรีนในช่วงนี้นะครับ มันจะเกิดจากอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีลมโกก ผิวหน้าหญ้ามันจะแห้งง่ายนะครับ โรคนี้จะเกิดได้ง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในฤดูหนาวนี้นะครับ เพื่อนๆเวลาหลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปนะครับหญ้ามันจะตอบสนองปุ๋ย ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับหญ้ามันจะไม่ค่อยเขียวนะครับ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ อันดับแรกที่ผมจะทำก่อนเลยคือ ผมจะสางเอาชั้นเศษหญ้าออกนะครับ คือภาษาการดูแลสนามหญ้าเขาจะเรียกว่า สางเอาชั้น thatch ออกนะครับ เดี๋ยวเรื่องของชั้น thatch นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอธิบายไว้อีกต่างหากนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวิธีการจัดการของผมนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวช่วง high season นะครับผมจะทำการสางเอาชั้นเศษหญ้าเหล่านี้ออกมาก่อนนะครับด้วยการทำ verticutting นะครับ การ verticut เราก็จะได้ส่วนของเศษหญ้าที่หมักหมมอยู่ใต้ชั้นเศษหญ้านะครับชั้น thatch นะครับออกมา หลังจากทำการ verticut นะครับผมก็จะทำการ coring เพื่อเติมอากาศให้หญ้าแล้วก็ top soil นะครับ การ top soil นะครับมันก็จะมีข้อดีอีกอย่างนะครับมันจะทำให้สนามหญ้าของเราเรียบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพื่อนๆครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆต้นหญ้าต้นใหม่ที่เราเลี้ยงขึ้นมานะครับมันจะแข็งแรงกว่าหญ้าเดิมที่หมักหมมเก็บไว้เป็นเวลานานนะครับ เพื่อนๆครับหลังจากที่ทำการ verticut และ coring เสร็จนะครับ เราก็จะต้องทำการให้ปุ๋ยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆครับแต่ปุ๋ยที่ผมให้นะครับในช่วงฤดูหนาวผมก็จะเน้นปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมเยอะหน่อยนะครับ ความสำคัญของธาตุโพแทสเซียมนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้ผนังเซลล์ของหญ้ามันหนาขึ้นนะครับมันจะทำให้หญ้าของเราทนกับสภาพแสงแดดที่แปรปรวนที่ร้อนในช่วงกลางวันได้นะครับแล้วก็ทนกับการเหยียบย่ำได้นะครับ อีกอย่างนะครับเพื่อนๆคือ เมื่อผนังเซลล์ของหญ้าเรามันหนาขึ้นนะครับโรคต่างๆที่เข้าไป infect โจมตีเข้าไปในต้นหญ้าของเราก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นสนามกอล์ฟนะครับเพื่อนๆพื้นที่ที่มีการเหยียบย่ำมากที่สุดก็จะเป็นพื้นที่กรีนนะครับเพราะว่า นักกอล์ฟทุกก๊วนนะครับก็ต้องขึ้นไป เล่นเกมพัตต์บนกรีนทุกก๊วนนะครับมันก็จะโดนเหยียบย่ำ หรือบางพื้นที่นะครับอย่างพื้นที่ที่เป็นจุดเข้าออกของรถกอล์ฟนะครับ มันจะโดนล้อรถกอล์ฟเหยียบบ่อยๆนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมนะครับมันก็จะช่วยให้หญ้าเราทนกับสภาพความเครียดพวกนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แต่ข้อเสียของการให้ปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมนะครับ มันก็จะทำให้หญ้าของเรามันจะเขียวช้ากว่า การให้ปุ๋ยพวก ยูเรียนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแต่เราก็จะได้ข้อดีคือหญ้ามันจะแข็งแรงถ้าเราอยากให้ หญ้าของเราเขียวขึ้นนะครับเราก็อาจจะทำการสเปรย์ปุ๋ยยูเรียช่วยได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการดูแลหญ้าสนามของผมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อน เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจในการดูแลรักษาสนามหญ้านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีเทคนิคดีๆนะครับก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องบอกกันว่ามาจากประสบการณ์ของผมอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคดีๆก็สามารถ นำมาแชร์พูดคุยแลกเปลี่ยน กันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆขึ้นไปนะครับเพื่อนๆครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ